ครับถ้าเพื่อนๆติดตามโซเชียลของเต๋านะครับจะเห็นได้ว่าเต๋าทำกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งถ่ายละครนะครับนอกจากงานถ่ายละครเนี่ยก็มีงานร้องเพลงงานคอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดนะครับหรือว่าว่างเว้นจากงานทุกงานเนี่ยผมก็ยังชอบเที่ยวชอบทำกิจกรรมกลางแดดอีกนะครับต้องเจอทั้งแสงทั้งแดดนะครับผมทำให้ใบหน้าเกิดฝ้าเกิดกระแล้วก็มีริ้วรอยได้ง่ายนี่จะว่าไปไม่อยากจะบอกนะจะ30แล้วนะครับ ผมก็พยายามหาตัวช่วยให้ใบหน้ามาโดยตลอดนะครับผมไม่มีใครช่วยได้เลยจนมาเจอนี่เลยครับนี่ สบู่ไชเท้าซิต้านะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับนอกจากคุ้มในเรื่องราคาแล้วนะครับผมยังคุ้มในเรื่องใบหน้าของผมด้วยนะครับเรามาเปิดซองดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับสบู่ไชเท้าซิต้าก็จะมาเป็นซองนะครับเราก็ฉีกเลยนี่ ฉีกแล้วเรียบร้อย1ก้อน2ก้อน ใน1ซองนะครับเขาจะมีสบู่มาให้2ก้อนนะครับซึ่ง สามารถใช้ได้14วันนะครับ14วันนี่หมายถึงว่าก้อนละ14วันนะครับผมถ้าเป็นผมนะ ซองเนี้ยใช้ได้เดือนหนึ่งครับ นี่มาลองดู มาลองเริ่มล้างกันเลยดีกว่านะครับ เป็นฟองแบบนี้นะครับแล้วก็ล้างหน้าของเราได้เลยนะครับผมสบู่ไชเท้าซิต้านะครับคือตอบโจทย์ผมมากเพราะผมเป็นคนชอบใช้สบู่ล้างหน้าอยู่แล้วสบู่ไชเท้าซิต้าเนี่ยนะครับผมมีสารสกัดจากหัวไชเท้าเข้มข้นแล้วก็มีโสมแล้วก็มีไฮยาลูรอน acid ซึ่งก็ช่วยในการลดริ้วรอยนะครับสร้างความกระชับให้ใบหน้าและที่สำคัญครับคือทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นอีกด้วยนะครับป๊าดเบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ยสรรพคุณหลายคักปานนี้คุณสมบัติส่วนผสมเขาก็หลายคักปานนี้ไปถามเพื่อนเห็นนะครับว่าเพื่อนได้กำไรอยู่บ่เราก็มาล้างออกกันเลย นี่อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าพอล้างแล้วเนี่ยหน้าไม่แห้งตึงครับหน้าดูแบบชุ่มชื้นมากสามารถซื้อได้เลยครับผมอยู่ 7-11 สาขาที่ร่วมรายการนะครับครับผมหลังจากที่ผมล้างหน้าด้วยสบู่ไชเท้าซิต้าไปแล้วนะครับผมเราต้องมาใช้นี่ต่อเลยครับกู้หน้าใสไม่กลัวฝ้าด้วยเซรั่มไชเท้าซิต้านะครับนี่ลองมาทาเซรั่มให้ดูกันเลยดีกว่า เป็นจุกซองแบบนี้ครับเขาก็บิดออกมาเทลงมือให้ดูเนื้อกันหน่อยเนี่ยนะครับ สรรพคุณของเขาครับผมว่าจะเป็นฝ้ากระแดดจุดด่างดำนะครับลดหมดเลยนะครับที่สำคัญครับผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนด้วยนะครับ เซรั่มไชเท้าซิสต้านะครับมีขายที่ 7-11 และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมราคา39 บาทนะครับผมถูกแสนถูกหาที่ไหนบ่ได้อีกแล้วนะครับถ้าใครอยากจะมาหน้าใสไม่กลัวฝ้าจุดด่างดำนะครับบ่ต้องไปย่านบ่ต้องไปย่านคือผมเลยนะครับมาใส่เซรั่มไชเท้าซิสต้ากับผมนะครับเด้อ
Wow.